โอ้โห
เอาเอาเอาอย่าหลงก่อนนั่น
โอ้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 
อย่าพี่หลงอย่าพี่หลง
โอ้ยานพี่หลง โอ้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 
นี่มองผูกว่าอยู่นี่
หมูพึ่ง กล้าไปบ่
ไม่กลัวพี่ดาวอยู่ไปกลัวทำไมมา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 
ไปใส่ สิไปใส่ครับ โอ้ยสิไปใส่ แลนอีหยังเถอะลูกย่านหยังลูก สวัสดีค่ะพบกับพายน้อยมิ่งมงคลนะคะดู น้ำกลทหาร
ไม่เดียว
จักเลี้ยว หนึ่งเลียวหรือสองเลียว ว้าย เอาเอามิ่งมิ่ง มิ่ง เอา โอ้พี่ดาวมาแล้วพี่ดาวมาแล้ว โอ้พี่ดาวมาเล่นน้ำน้องมิ่งแล้วนี่ โอ้ยหลงกลับมา โอ้
เอาเอาเอาอย่าหลงก่อนนั่น
โอ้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 
อย่าพี่หลงอย่าพี่หลง
โอ้ยานพี่หลง โอ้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 
นี่มองผูกว่าอยู่นี่
หมูพึ่ง อันเดี๋ยวโดนัท เอาโดนัทออกว่าเจ้าไปเอาออก ไปแล้ว
นิ่งไปไหน
โอ้ อาพี่ดาวได้ยิน เห็นได้ยินไอ้ บ่ได้ยินเสียงดอกคือ รถ พอสิมาตั้งแต่อันตัดใหม่ ห้องรัดเลย ว่าคิดว่าแล้วว่าต้องรถพอเลื่อนมาแล้วว่ะ
ห้องรัดเราสมือนี่ห้องหา
อืมห้องหาแล้ว ห้องหาอีพ่อแล้ว
หาพ่อแล้ว
นั่นเด
ทำเป็นทุกข์
เจ้ามิ่งกันเด ได้ยินเสียงรถบ่ได้ห้องโกกโกก <laughs> ดาว
ขึ้นขึ้นหนาปล่างมาเล่นเฉยแล้ว
เออ อุ้ยบ่ล่างก็รอแล้วล่ะเนาะดาวเนาะ พุ่นเห็นบ่เจ้ามิ่งย่าน ย่านพี่หลงบ่แลนเข้าไปหาแม่เลยพุ่น มิ่งมิ่งมิ่ง
ปลูกเรียบร้อยนะครับ
มิ่งมาเด้อมิ่ง
ก็ไม่ได้ ล้างหน้าล้างตากลัวไม่ได้ถ่ายคลิปให้แฟนคลับ เอฟ ซี ได้เห็นนะครับ นิ่งนิ่งมาหาพี่ดาวเร็ว วานก็ไปหาน้องแก้วตาวันนี้มาหาเสี่ยมิ่งครับ แต่ว่าเสี่ยมิ่งยังไม่ก้าวมาเลย มาลงมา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 
ย่านย่านย่าน เพิ่มพลังอยู่ เสียงดูดนมจุ๊บจุ๊บจุ๊บ โอ้โหเป็นหยังดาว โอ้โหดาวเป็นหยังดาวโอ้กะลิงแหม ดังดีแท้
ดาวเล่นบอล
อืม
เล่นโดนัทบอล นะ
ออกได้บ่ ยัดเขาคือยัดเขาได้ออก
เขาไปได้บัดนี้
<laughs> ออกบ่ได้ โอ้ อยากเล่นโดนัทอยากเล่นโดนัท
ช้างผู้ใดออกลูกใหม่วะ ฮะ ผู้ใดเกาะ
เล็กเท่าเล็ก
เล็บไหน
เล็กบ้านกระเบื้องใหญ่แหม่
โอ้บ่ อืม ดาวมาดาวดึงสร้อยพอแล้ว
เอาดึงซอยกันดึงซอยกันคุณโอ้โห คุณ
มิ่งมามิ่ง
มิ่งมิ่งมิ่งออกมาเลยมิ่งเร็ว
มิ่งออกมาแล้วมิ่งออกมาแล้ว
มาลูกออกมาเร็วเร็วเร็วมาเล่นน้ำผีดาวเร็วเร็ว ว้า
มาแล้วมิ่งออกมาแล้ว
กล้าไปบ่ <laughs>
กลัวพี่ดาวอยู่ไปกลัวทำไมมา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 
ไปใส่ ไปใส่ครับ หืม หืม ไปใส่ผุนผุนเห็นบ่ผีดาวควักอยู่ผุน
พี่ดาวมาเล่นด้วย
ผีดาวควักอยู่ผุนเร็วๆไปเล่นน้ำผีดาวไป เร็วๆ
ที่ช้างคลอดลูกนะครับ ที่ ของช่องของพังเพชรนะครับก็ ช้างคลอดลูกอยู่ที่ อำเภอ ชลบุรี บ้านกระเบื้องนะครับ
โอ้ย ยานพี่ดาวนะ โอ้ยเสียงหยังโอ้ยเสียงอีพ่ออันเลื่อยไม้ ตื่นเสียงโอ้ยตายตายตาย เอาเอา <laughs> พุ่นสิไปไล่ เขียวเรา โอ้ยสิไปใส่ แลนอีหยังแถลูกย่านหยังลูก หางฉี่แล้วหางฉี่แล้ว อืม เสียงรถหยังวะ โอ้โห <laughs> โอ้โหหุ่นโอ้โห เอาแล้วเอาแล้ว
กลัวจะฉี่แตกเลย เยี่ยวแตกแล้วลูก
<laughs> ย่านจน หุ่น เอา ปูพี่ดาวเอาพี่ดาว
พี่ดาวอยู่คนเดียวอยู่บนแม่อุ้ย
เอาหุ่นหุ่น
อ่ะอ่ะอ่ะ เขาท่านได้ลืมพี่ดาวดิ มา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  ไปไป
แค่หยังพี่ดาวเดี๋ยวเดี๋ยว
เขาป้ากระดิ่งมาก่อน
ไปแล้วมิ่งเอ้ยมิ่งมาเด้อมิ่ง เดี๋ยวไปเอาโดนัทมาให้ก่อนดาว ดาวจะกินโดนัท ผมอยากกินโดนัทครับ แดดน้ำกลนเลยวะ
ได้กินของไม่เท่าเลย
เออ โอ้ยกล้วยเขาบ่ทันมา
แน่ยังไม่เรียนยังไม่เรียน
อ่ะอ่ะ
ประมาณว่าที่ไปฝากไว้กับ
โอ้โห
บ้าน
โอ้โห
แต่ไม่สนที่เป็นเหมือนบ้านเจ้าของครับ แต่ว่าระยะที่
เออ
บ้านน้องมิ่งกับบ้านน้องดาวไม่ไกลกันครับนี่มอง
อยู่ใกล้ๆกันนี่แหละ
ว่าที่กับจุดนั้น
พี่ดาวก็มาเล่นเรื่อยๆกับน้องอยู่ น้องก็บ่กล้าเข้ามาบันได พุ่นเขาคอกอีกแล้ว กลัวพี่ดาว กลัวให้ยังพี่ดาวกลัวพี่หลงด้วยโอ้พี่หลงนอนดูอยู่นู่น
มามาเยอะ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 
โอ้ยพุ่น เอ้ยพุ่น แท่งเสาเล่นแล้ว <laughs> โอ้ยดาวเอ้ยดาว เป็นน้องควักน้องแล้วควักควักควัก แม่แม่หางดียันแต่เขา มาเอาลูกเนาะเพิ่นเอาอันง่วงซุกลูกออก คักตัว
แม่ของดี หาชื่ออื่นทำลูกนะครับดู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  เอาลูกไปอีก
กอดลูกไปอีก พุ่น โอ้โหดาวดาวเฮ็ดหยังดาวอู้ดาวอยากกินดิน <laughs> คือกันกับน้องมิ่งเลยว่ะ น้องมิ่งตื่นขึ้นมา อายกินอย่างเดียวเลยมาเตะกินเตะกินเลยพุ่น บุ้ย
ดาวไม่ไม่ได้สู้เลย
เฮ็ดหยังดาว หึ เอาเอาพุ่น มาหาน้อง ปูนอ้อยอยู่พุ่นเด้พอเลินปูนอ้อยอยู่พุ่นไปเอามาให้กินแน่ ให้ผมกินแน่ครับ เออ เฮ้ย พุ่น แซ่บบอโดนัท ฮะ อร่อยไหม หมูดาวโอ้โห เออเออเออ อร่อยครับอร่อยครับแม่แม่สีครับอร่อยครับดวงบึง <laughs> อู้พุ่น โอ้ยเอาพุ่น โอ้ยศูนย์นี่อย่างน้อ ศูนย์อยู่หมู่บ้านมีศูนย์อยู่เนาะ
สร้างสร้างแล้วถอดแม่นบ่
พุ่น โอ้
เขาแม่
หมานไผหมานมัน
สร้างเขาเขาเคยเห็นสร้างเขาเทียก็ต้องเห็น
เออหมานไผหมานมัน โชคดีละค่ะโชคดี เบยแซ่บบ่อร่อยบ่ครับ อร่อยครับอร่อย โอ้เจ้ามิ่งบ่กล้าออกมาเด้พุ่น แม่ก็บ่ให้ออกมาอีกแม่นั่น โอ้ย แซ่บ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 คักแซ่บแน่ ก็จะลืมเข้ามากดไลค์กดแชร์นะคะกด subscribe กดกระดิ่ง ให้พายน้อยมิ่งมงคลของเราด้วยนะคะขอบคุณค่ะ